การจะส่ง gift ให้เพื่อนเริ่มต้นก็คือเราต้องมีเหรียญ บี ยู เอส ดี อยู่ใน บี เอ็น บี Smart Chain เราเรียบร้อยแล้วนะคะอ่านั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะไปซื้อ บี ยู เอส ดี ได้ในที่ Bitkub นะคะเอ่อไปเช็คราคา Bitkub โอนเงินเข้า Bitkub ซื้อเสร็จแล้วก็ สามารถโอนเข้ามาในนี้นะคะ เรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราจะเชื่อมนะคะ ตอนนี้เราจะเชื่อมเพื่อส่ง gift แล้วนะคะ เราจะเชื่อมกับ Metfi นะคะ พอเราเชื่อม Metfi เสร็จปุ๊บให้เรามาที่ขีดสามขีด แล้วเราก็กดคำว่า Gift NFT เสร็จแล้วเราก็เลือกตัวที่เพื่อนจะซื้อ อย่างท่านนี้เขาจะซื้อตัวที่สี่นะคะ ก็คือตัวที่สี่จะรวมตั้งแต่ตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ รวมแล้วเขาจะบอกราคารวมเราข้างล่างนะคะว่า หนึ่งพัน current นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ เสร็จแล้วเราก็ขอ นะคะ address ของเพื่อนมาวางไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้ขอมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปที่ขีดสามขีด แล้วก็เราก็ไปที่คำว่า Gift NFT แล้วกดตัวที่สี่นะคะ อ่า เรามีแล้ว เขาเชื่อมเรียบร้อยแล้วเขา ระบบนี้เขาเห็นแล้วว่าในเงินใน MetaMask เรามีพอ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ แล้วเราก็เอา address ใส่ลงไป เสร็จแล้วกด Give for now นะคะ แล้วมันจะมีค่าธรรมเนียมนะคะ ค่าธรรมเนียมการส่งให้เพื่อนอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สามหก นะคะ ศูนย์จุดศูนย์สามหก ก็ประมาณ เอ่อ สองสามร้อย บาทนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พอเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะให้เพื่อนเข้าไปดู ของเขาได้แล้วนะคะ โดยผ่าน แอป ตรงนี้นะคะ ให้เขากด เพื่อที่จะเข้าไป ดูไฟล์ของเขาได้ภายในเว็บนี้นะคะ สมมุติ เว็บนี้นะคะ แอป ดอท เมทไฟ ดอท ไอ โอ นะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ก็ แบ่งปันเท่านี้นะคะ